มา เมื่อกี้เห็นมีชาวต่างชาติลงไปคนหนึ่งผู้ชายนะฮะไม่รู้ว่าขึ้นมาหรือยังนะครับ โห ยากอยู่นะเนี่ย สวัสดีครับผมบิ๊กคลิกเล่ วันนี้นะครับเราจะมาทำภารกิจพิชิตบนยอดเขาที่วัดบ้านถ้ำจังหวัดกาญจนบุรีกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจกันเนี่ย ไปจ่ายค่างวดรถก่อนนะครับวันนี้ถึงบิวพอดี <laughs> โอเคผมขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ ได้เรียบร้อยแล้วครับเราไปจ่ายค่างวดรถกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมานะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับไป ทำภารกิจของเรานะครับก็คือ ไป อะไรนะ <laughs> ไป อะไรนะ ลืมเลย
เขาอะไรวะ
ไปเขา พิชิตบนยอดเขาวัดบ้านถ้ำเปิด GPS มานะครับนี่ล่าสุดผมเปิด GPS มามันตอนแรกอะถ้ามันมีให้ไปทางหลักใช่ไหมกลับมาทางลัด ทางหลักอะมันไกลกว่าประมาณ5 กิโลอ่ะผมก็เลือกกดมาทางลัดเนาะดูดินี่พามาทางไหนนี่ ผมก็ไม่เคยมาผมก็ไม่เคยมาทางนี้นะ โอ้โหทุ่งนาเต็มเลย โอ้ นี่นะครับ
น้อยแล้วเลี้ยวซ้าย
เราถึงจริงๆแล้วครับวัดบ้านถ้ำจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วงนี่นะครับทางเข้า ทางนี้เปล่าวะ นี่แหละ น่าจะใช่
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เนี่ยน่าจะใช่ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงวัดบ้านถ้ำกันแล้วนะครับอยู่ด้านหลังผมเลยนี่ เห็นยอดเขาที่เป็นสีทองทองเจดีย์ข้างบนไหมครับอ่ะตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราจะไปพิชิตกันนะครับมาดูกันว่าวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับไป เดินมาซื้อน้ำกินนะครับหาน้ำกินก่อนก่อนที่จะเริ่มภารกิจนะครับ มีน้ำอะไรบ้างครับป้า
นี่แหละค่ะ ตู้เย็น
อ๋อ มีน้ำอะไรบ้างมีเต็มเลยอ๋อน้ำเปล่า ป้าคุ้นหน้าผมป้ารู้จักผมปะ
คุณ
คุ้นเหรอรู้จักปะ
จำชื่อไม่ได้
แต่เคยเห็นที่ไหน
เห็นในโทรทัศน์ในหนังก็เห็น
อ๋อเห็นอยู่ใช่ไหมครับอ๋อป้าก็เคยเห็น
จ้า ก็จะทักอยู่ว่าใช่ไหมแต่จำชื่อไม่ได้
อ๋อ อ๋อ ครับขอบคุณครับ หมูป่านี่ฮะ ป่า ไปมาเดินมา นี่ โอโดด โอโดด <laughs> ดูลิงดีกว่า เรากำลังจะเดินขึ้นบันไดไปข้างบนนะครับ บนเขานะครับ นี่ครับดูข้างบน นะครับ บันไดสูงค่อนข้างสูงเลยนะครับ คือจะมีหลายชั้นนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้อง กราบท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับ มา เราจะขึ้นไปขอพรข้างบนกันนะครับ ไป โอ้ ตอนนี้เราก็พักกันหายเหนื่อยแล้วนะครับ ดีขึ้นแล้ว ป่ะพอไหม ถ้าพอเราไปเลย นี่นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจน่าสวัสดี ไปกันต่อเลยครับ หลังจากที่งงๆ สวัสดี ข้างบนนี้จะเป็นถ้ำเลยนะครับ บริเวณถ้ำ ตรงนี้จะเป็นจุดพักนะ ก่อนที่จะขึ้นไป จริงๆนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับ จะเป็นของจริงแล้ว วัดบ้านถ้ำ อยู่ที่อำเภอท่าม่วงนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี ถ้าใครอยู่กรุงเทพเนี่ย ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ ไม่ไกลมาก ไปกลับสบายๆครับ รับรองน่าเที่ยวมาก และแถวเนี้ย นอกจากวัดบ้านถ้ำแล้วจะมีแบบใกล้ๆเลยนะ วัดถ้ำเสือ หูเยอะนะ ตอนนี้พูดไปก็จำไม่ได้ <laughs> อ่ะ เราไปลุยกันต่อดีกว่านะ ไป ตามมาเลย นี่นะครับ บริเวณถ้ำ อ่ะ ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะขึ้น บันไดนี่นะครับ โอ้ยขาสั่น <laughs> ไหวไหมดูทางนะฮะ ดูไว้นะครับ ตามจริงภารกิจวันนี้ ต้องเป็นน้องป๊อปเลยนะ ท้องเสียไม่สบายนะครับ วันนี้ก็เลยขอลา ต้องมาทำภารกิจกับทีมงานแค่2คนนะครับ ไป เริ่มลำบากกันแล้วนะครับ โอ้ย นี่นะครับทางก็ เอาไป เราได้มาทั้งแบบ เขาเรียกว่ามา adventure นะกึ่ง adventure เลยอะแล้วก็เราก็ได้มากราบสักการะนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ผจญภัยด้วยนะครับ ที่จุดพักนะครับนี่บรรยากาศข้างล่างนะครับก็โอ้โหขึ้นมาก็สูงอยู่นะครับ สวยเลย ใครสายนี้ก็ไม่พลาดนะครับต้องไม่พลาดเลยจริง ระหว่างพักเราก็กินของดองนะครับตอนนี้เราถึงครึ่งทางยังน่าจะครึ่งทางได้นะเลยครึ่งทางนะครับ ขอพักก่อนนะครับ อันนี้ก็พักเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเดินทางกันต่อเลยครับ ไป กันดีกว่า เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากครับ
<laughs> อันนี้ขึ้นที่นี่บ่อยไหมครับน้อง
ไม่ค่อยได้มาครับนานๆมาที
อ๋อเป็นไงขึ้นมาขึ้นนี้เป็นไงรู้สึกตอนนี้ <laughs> อันนี้เดี๋ยวขึ้นต่อให้สุดปะ
น่าจะครับ
น่าจะให้สุดใช่ไหม
ครับ
อ๋ออันนี้น้องคนจังหวัดกาญเลยปะ
ใช่
คนแถวนี้ป่ะครับ อ๋อ โอเค <laughs> เดี๋ยวตามพี่ไปข้างบนนะ
ครับ
<laughs> เราไปกันก่อนนะครับ
เพื่อนร่วมทางเราพักก่อน
น้องๆบอกขอพักแป๊บ กี้เจอชาวต่างชาติจะทักทายนะ
พูดภาษาอังกฤษ
เปิดพูดอังกฤษไม่ได้ <laughs> โอ้ย โอ้โหนี่นะครับทางตอนนี้ก็ ใช่ย่อยนะครับ วันนี้นะครับ บิ๊กคิกเลย พามา walk กันนะครับ แบบผจญภัย adventure นะครับแล้วก็ได้บุญด้วยนะครับ เดี๋ยวข้างบนเนี่ยตอนนั้นที่เคยมา จะมีพระนะ ท่านจะ เหมือนแบบ คอยแจกสายสิญจน์แล้วก็ให้น้ำมนต์นะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ ท่านจะอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่า ตอนนั้นก็ ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับที่ไม่ได้มาเอาละถ้าเราผ่านที่นี่ไปได้นะ เห็นเขาว่าเขาคิชกูฏนะโหดกว่านี้เยอะนะครับอันนี้แค่จิ๊บจิ๊บน้ำจิ้ม ถ้าผมผ่านนี้ไปได้นะพิชิตปุ๊บเดี๋ยว EP หน้านะถ้าใครชอบนะผมจะไปเขาคิชกูฏเลย แต่ก่อนจะไปเขาคิชกูฏนะครับ เอาอันนี้ให้รอดก่อน <laughs> ไหวไหมครับ
ไว้
ไป เราจะเข้าถ้ำกันนะครับถ้ำม่านไหมเข้าไหม เห็นนักท่องเที่ยวเข้าไปแล้ว เที่ยวเข้าไปแล้วชาวต่างชาตินะครับเข้าไปแล้ว นี่อันนี้จะเป็นถ้ำม่านวิจิตรนะครับนี่ครับจะเป็นถ้ำข้างใน อุ้ยเขาให้เข้าป่ะติ๊กดูดิ เห็นมีคนลงไปแล้วนี่ นะครับมี นักท่องเที่ยวลงไปแล้วนะครับ ขออนุญาตไปพิชิตข้างบนก่อนนะครับแล้วค่อยลงมาที่ถ้ำนะ ไปพิชิตก่อน
ไม่รู้ว่าเขาเข้าไปทำไม
เข้าไปถ่ายรูป ฝรั่ง ก็แฟนของผู้หญิงคนนั้นอะ ไปพิชิตกันก่อนนะอันนี้อะไรอ่านว่าอะไร
เสาลอย
เสาลอยสวรรค์เหรอ ไปเดี๋ยวเราจะมาพิชิตแล้วก็พิชิตเสร็จปุ๊บเราก็จะมา เข้าถ้ำกันนะครับมา ไม่อยากคิดถึงสภาพตอนลงเลยนะครับว่า จะเป็นยังไง มาเร็วเร็วเร็วถึงแล้วเร็ว ถึงแล้วเราจะไปตรงนู้นนะครับ ไปเราไปตรงข้างล่างกัน ใครที่มาที่นี่นะครับได้ครบทุกรสชาติแน่นอนนะครับ ใครสายลุยต้องไม่พลาดนะครับวันนี้ภารกิจของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ขนาดผมไม่ได้ออกกำลังกายมานานนะครับก็ยังขึ้นมาได้นะใครที่อยากจะมานะครับแนะนำดีกว่าให้ฟิตร่างกายนิดนึงนะฮะฟิตร่างกายนิดนึงแล้วจะเดินขึ้นมาแบบสบายๆไม่เหนื่อยเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมลงไปเนี่ย ไม่อยากคิดภาพถึงตอนลงเลยนะ <laughs> อ่ะเอางี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปที่ถ้ำเมื่อกี้ดีกว่าเนาะไปดูหน่อยว่า
ไป
ในถ้ำมันมีอะไรตั้งแต่ผมมารอบที่แล้วนะก็ยังไม่เคยเข้าถ้ำเลย ไปดูหน่อยดีกว่าเนาะดีไหม
ไป ไป
อ่ะไปกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับ เราจะเข้าไปในถ้ำนะครับแต่ก่อนหน้านี้ผมเคยมานะแต่ว่าเขาจะปิดปากถ้ำเนาะจะยังไม่ให้เข้าแต่วันนี้ก็งงอยู่ว่าเขาเปิดแล้วก็ไม่มีเจ้าที่แต่มีเชือกให้โรยตัวไว้นะเห็นปะ แต่ว่าเห็น มีฝรั่งคนหนึ่งอะแล้วเขาลงไป
นี่เดี๋ยวจับเชือกให้
นี่นะครับเชือกดู ว่าลึกแค่ไหนนะฮะ ไม่ดูไม่รู้เลย ดูไม่รู้เลยอ่ะมา ปึ๊บ เมื่อกี้เห็นมีชาวต่างชาติลงไปคนหนึ่งผู้ชายนะฮะไม่รู้ว่าขึ้นมาหรือยังนะ โห ยากอยู่นะเนี่ย อ้าวสุดแค่นี้ ชื่อสุดที โอ้โห ตอนนี้ต้อง ไปเองแล้วฮะ ได้ มืด โอ้โห มา แล้วขึ้นจะขึ้นได้ไหมเนี่ย มีบันได มีนะฮะขึ้นได้มันเป็นบันได ไม่มีคนเลยนะครับ เมื่อกี้ชาวต่างชาติลงไปไหนแล้ว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มี พ่อแก่ฤาษีนะครับ ก็จะโอ้โหนี่ที่เราลงมานะครับ นี่ที่เราลงมานะครับก็ตันมีแค่นี้ติ๊ก มันข้างในก็ตันมีแต่ข้างในมีพ่อแก่ฤาษีนะ มีพ่อฮะ มี เข้าไปลึกๆเหมือนอากาศหายใจไม่ค่อยมีนะ ไม่ต้องลงหรอกจะขึ้นละ มีทางขึ้นนี่ โอ้โห สุดๆ ข้างในแบบ ถึงแล้วนะครับ ออกมาได้แล้ว ก็ เหนื่อยแล้วก็ข้างในก็จะ ค่อนข้างถ้าลงไปคนเดียวก็จะรู้สึก ก็ กลัวเหมือนกันนะครับมันก็จะรู้สึกแบบ ก็
เงียบเหงา
เงียบเหงาอยู่นะฮะ ไปกันดีกว่าครับ หลังจากที่เราพิชิตภารกิจของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็กำลังเดินลงกันนะครับมาถึงตรงนี้แล้วนี่เลยเดินลงไปนี่ก็ขาสั่นไปนะครับ นี่มีนักท่องเที่ยวมานะฮะ ไหวไหมครับ ฮัลโหล ไหวไหมครับ
สูงไหม
โอ้ยอีกนิดเดียวถึงแล้วครับ
มา สองคนเหรอ
ครับ คนก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเวลาตอนนี้ก็ 3:40 คนก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ คุณป้ากำลังขึ้นมานะครับ ต้องผัดกันลงนะครับนี่ อ่ะถึงคิวเราลงแล้วนะครับบอกเลยขาสั่น เอาละครับเป็นยังไงบ้างสวยไหมครับถูกใจไหมครับถ้าใครอยู่กรุงเทพไม่ได้ไกลมากมาที่วัดบ้านถ้ำเนี่ยใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงคุ้มวันเดียวจบไปกลับได้เลยอย่าลืมมากันนะครับที่ วัดบ้านถ้ำจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วงฝากติดตาม EP หน้านะครับวันนี้บิ๊กคิกเลยขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย